โปรแกรม SML Account จะต้องอาศัย Framework 2.0 ในการทำงาน วิธีตรวจสอบว่าเรามี Framework 2.0 หรือเปล่า ไปที่ Control Panel Add Remove โปรแกรมนะครับ ถ้าแบบนี้คือยังไม่มี เราต้องดาวน์โหลด Framework มาก่อน ให้เข้าไปที่ www.smlsoft.com/download2 ครับ แล้วก็ดาวน์โหลด Framework มาเซฟไว้ในเครื่องก่อน เซฟนะครับ หลังจาก <coughs> ดาวน์โหลดแล้วเราต้องไปดูว่าเราเซฟไว้ไหน อันนี้ผมเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ติดตั้ง แล้วก็รอสักครู่ กรณีที่เป็น Windows XP Windows จะต้องติดตั้ง Framework ถ้าเป็น Vista หรือ Windows 7 ปกติจะมี Framework 2 ติดมาให้อยู่แล้ว แนะนำว่าให้ทำการทดลองติดตั้งโปรแกรมก่อน ถ้าติดตั้งโปรแกรมได้ ก็ไม่จำเป็นต้องลง Framework และ IE 8 อันนี้ผมทำกรณีลง Windows XP ใหม่ Windows XP จะไม่มี Framework 2 มาให้ ในกรณีที่มี Framework 1.1 แนะนำว่าให้ลบทิ้งก่อน ค่อยติดตั้ง Framework 2.0 เรียบร้อย คราวนี้ไปดูว่ามีหรือยัง มาละเรียบร้อยครับ นี่คือวิธีติดตั้ง Framework 2.0